สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างสบายดีกันนะคะเด็กๆ ใกล้จะสอบแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูสาวก็ยืมขนมครูยามารีวิวนะคะเด็กๆเอ่อวันนี้คลิปวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิม ช่วงนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการนับจำนวนจากรูปภาพต่างๆ เช่นดอกไม้บ้างขนมบ้างนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมา เรียนวันนี้ก็เหมือนเดิมขอทบทวนให้เด็กๆนับตัวเลขกันก่อนนะคะเด็กๆสามอาราบิก สามอาราบิกเห็นไหมเด็กมีเหตุหนึ่งสองสามก็เท่ากับสามอาราบิก ต่อไป สองอาราบิกสองอาราบิกลูกไก่สองตัวก็เท่ากับสอง ต่อไป แอปเปิ้ลกี่ลูกคะเด็กๆหนึ่งก็หนึ่งอาราบิก หนึ่งอาราบิก ต่อไปเต่ากี่ตัวคะเด็กๆเด็กๆลองนับสิคะห้าตัวก็ห้าอาราบิก ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆหกอาราบิก ต่อไป สิบอาราบิกสิบอาราบิกเราก็นับดูว่าแมลงมีกี่ตัวถ้าสิบตัวก็เท่ากับสิบนะคะเด็กๆปลา ปลากี่ตัวคะเด็กๆลองนับเองสิคะ เก้าตัวก็เท่ากับเก้าอาราบิก ผีเสื้อกี่ตัวคะเด็กๆ สี่ตัวก็แทนจำนวนเท่ากับสี่อาราบิก ต่อไป ปลาดาวกี่ตัวคะเด็กๆลองนับสิคะเด็กๆเจ็ดตัวก็แทนจำนวนเลขเจ็ดอาราบิก ต่อไปเทียนไข มีกี่เล่มคะเด็กๆนับ แปดเล่มอันนี้ก็คือการนับตัวเลขอาราบิกอีกครั้งค่ะ ครูสาวจะไม่เรียงนะคะเด็กๆแปดอาราบิก แปดอาราบิก แปดอาราบิก สามอาราบิก สามอาราบิก สิบอาราบิกสิบอาราบิก สองอาราบิกสองอาราบิก เก้าอาราบิกเก้าอาราบิก ต่อไป สี่อาราบิกสี่อาราบิกต่อไปอะไรคะเด็กๆเจ็ดอาราบิกเจ็ดอาราบิก หนึ่งอาราบิกหนึ่งอาราบิก หกอาราบิกหกอาราบิก ห้าอาราบิกห้าอาราบิกเหมือนเดิม ของเราการบ้านเล่มเดิมของเราคณิตศาสตร์เล่มสีเขียว วันนี้ครูสาวสั่งการบ้านหน้าที่ ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบแปดนะคะเด็กๆยี่สิบแปดหนึ่งหน้าโดยเมื่อกี้เราก็ทบทวนการนับตัวเลขไปแล้วให้เด็กๆนับดอกไม้เช่นสีม่วงมีดอกไม้กี่ดอกเราก็นับได้เท่าไหร่คะหนึ่งดอกก็มาใส่เลขหนึ่ง อันนี้คือการบ้านของเด็กๆหนึ่งหน้านะคะอย่าลืมหน้าที่ยี่สิบแปดสวัสดีค่ะ